ยินดีด้วยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่หลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย มีอาการที่เหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย พอไปตรวจปุ๊บเจอว่าความเข้มข้นของเลือดต่ำนั่นคือการเกิดภาวะซีด แล้วก็มีภาวะไทรอยด์เป็นพิษ แต่ตอนนี้อาการต่างๆปกติแล้วความเข้มข้นของเลือดเพิ่มขึ้นเข้าสู่ภาวะปกติ และผลเลือดจากการตรวจครั้งล่าสุด ภาวะไทรอยด์เป็นพิษกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วผลเลือดลดลงอย่างชนิดที่ว่าหมอเนี่ยตกใจกันเลย น้องได้มาปรึกษาอาจารย์แม่ได้ประมาณ เดือนครึ่ง แล้วก็รับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายไปกระตุ้นเรื่องของเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ และทานไฟเบอร์พรีไบโอติกเพื่อดีท็อกกำจัดสิ่งที่ตกค้างในร่างกายออก ทานสูตรเบต้ากลูแคนพลัสเพื่อฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน พอไปตรวจ สิบห้า วันหลังจากรับการรักษาร่างกายปกติมาก อาการซีดหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า และภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษที่เกิดขึ้นหลังจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เกิดจากการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราเสียสมดุลในขณะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเกิดจากภาวะ cytokine storm อาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุด ร่างกายก็จะสามารถฟื้นฟูได้เร็ว อาการผมร่วงก็ดีขึ้นด้วย นอนไม่หลับก็ดีขึ้นด้วย เป็นอีกท่านหนึ่งที่ร่างกายสามารถฟื้นฟูได้เร็วมาก ใช้ระยะเวลาแค่เดือนครึ่ง ยินดีด้วยกับทุกท่านแล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ